This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับ วันนี้ห้องเรียนคำศัพท์กับคำนี้ดี Vocab Class จะคุยกันเรื่องคำศัพท์ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยดู up level ได้ขึ้นทันทีเลยนะครับ ก็คือจะดูเหมือนภาษาอังกฤษเราเนี่ยเก่งกว่าคนปกติทั่วไปขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำได้ประมาณ สาม ทางนะครับหนึ่งก็คือให้ใช้สแลงแบบเจ้าของภาษา ภาษาที่ฝรั่งเขาพูดกันจริงๆอ่ะไม่ใช่ภาษาแบบใน textbook ในตำรานะครับ อันที่สองก็คือใช้ศัพท์แบบกึ่งตำราไปเลย หรือว่ากึ่งทางการไปเลย หรือว่ากึ่งดูวิชาการนิดๆไปเลย แล้วก็ข้อสามก็คือใช้คำที่มันเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติ ให้เหนือไปกว่าคำที่เป็นศัพท์มาตรฐานนะครับอ่ะตัวอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ใครติดตามดูทาง YouTube ดูสไลด์นี้ตามไปด้วยได้เลยนะครับอ่ะอันที่หนึ่งที่บอกว่าใช้ภาษาพูดอย่างเจ้าของภาษาจริงๆเนี่ยก็อย่างเช่น I don't understand นี่คือภาษา textbook ใช่ไหมครับ ถ้ามาตรฐาน understand คือเข้าใจ don't understand ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า I don't get it อันนี้เป็นภาษาพูด มันจะดูเก่งขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเราใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ อันที่สองใช้คำที่มันหลากหลาย ที่มันเห็นสีสันที่มันมีรสชาติ ที่มันมีความเข้มข้นกว่าศัพท์มาตรฐาน เช่น she's beautiful อันนี้ศัพท์ปกติทุกคนรู้จักทุกคนพูดกันตำราก็พูดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า she's gorgeous อันนี้คือสวยมากๆ เป็นอีกเลเวลหนึ่งของความสวย เป็นคำที่เห็นภาพยิ่งกว่า beautiful นะครับ อันนี้ก็คือดู up level ขึ้นละ หรืออันที่สามก็คือใช้ศัพท์กึ่งภาษาเขียน กึ่งทางการกึ่งวิชาการนิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงศัพท์ยากขนาดนั้นนะ แต่ว่าเป็นศัพท์ที่อย่างที่บอกครับ up level ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเช่น แทนที่จะบอกว่า send in your work อันนี้คือภาษาพูดทั่วไปธรรมดามากเลย แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า submit your work อ่ะอันนี้ขึ้นไปอีกหนึ่ง level submit ก็คือส่งเข้ามา มอบเข้ามา นี่แหละฮะ วันนี้เราก็จะคุยกันประมาณนี้นะครับว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถใช้คำที่ดูแบบไม่ธรรมดา แต่มันก็ยังไม่ถึงขนาดเพื่อนด่าว่าดัดจริตอ่ะเออเพราะบางทีเนี่ยการการใช้ศัพท์ที่มันยากเกินไปเนี่ย เพื่อนก็ด่าได้นะ คือเขาไม่ได้เกลียดเราแต่ว่าเขาไม่เข้าใจฮะ ไม่ได้เข้าใจว่าแปลไม่ออกเลยนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องพูดอะไรให้มันยากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าศัพท์ในวันนี้ไม่ดัดจริต ไม่ดูเวอร์ แต่มันเป็นคำที่เขาก็ใช้กันโดยทั่วไป แต่อาจจะไม่ใช่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดคุณรู้เอาไว้ แล้วคุณใช้ให้ถูกสถานการณ์เนี่ย มันจะดู up level มากๆนะครับอ่ะ งั้นวันนี้นำเสนอเป็นรูปแบบของ quiz ละกันนะครับ มีตัวเลือกให้ แล้วลองทำข้อสอบกันดูนะครับ ทดสอบครับ Get a little fancier with words แฟนซีขึ้นนิดนึงนะครับ ใช้ศัพท์ที่มันดูแบบหรูหรามาเห่าเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ มันดูไม่ธรรมดา แต่ก็ยังไม่ถึงกับโดนเพื่อนด่าว่าทำไมอีนี้ดัดจริตขนาดนี้นะครับ มาข้อหนึ่งครับคำนี้หมายถึงสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งตอบแทน การยื่นหมูยื่นแมวหมูไปไก่มา something for something in return. If I give you something, you have to give me something in return. ถ้าเกิดจะเป็นศัพท์ทั่วไปก็คือ an exchange สิ่งแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ความแฟนซีนี้จะมากับศัพท์ภาษาละตินครับ จริงๆ เราเคยพูดถึงศัพท์ละตินมาแล้วนะ เราย้อนกลับไปฟังใน อี พี หนึ่งแปดสาม นะครับ ชื่อ episode ว่าเพิ่มความ cool ให้ภาษาอังกฤษของเราด้วยคำละตินที่ดีเหล่านี้นะครับ งั้นมาดูครับว่าละติน สาม ตัวนี้คำไหนที่มีความหมายคล้ายกับ an exchange ตัวเลือก A ครับ bona fides bona fides ตัวเลือก B quid pro quo quid pro quo แต่ตัวเลือก C ยืมมาจากฝรั่งเศสครับ impromptu impromptu ข้อ A ข้อ B และข้อ C ครับ หนึ่ง สอง สามคำตอบคือข้อ B ครับ quid pro quo แปลว่าสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับ bona fides คือหลักฐานแสดงความจริงใจ ส่วน impromptu แปลว่าอะไรก็ตามที่ทำปุบปับทันทีโดยไม่มีแพลนนะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับคำที่สองครับหมายถึงโคตรที่จะแปลกประหลาด โคตรที่จะพิลึกพิเรนนะครับ แต่แทนที่จะบอกว่า it's very strange, it's very unusual เราใช้คำว่า ตัวเลือก A bizarre bizarre ตัวเลือก B vanilla vanilla และตัวเลือก C conventional conventional ข้อนี้ง่ายมากเลยครับ หนึ่ง สอง สามคำตอบคือข้อ A นะครับ bizarre bizarre แปลว่าแปลกพิลึกนะครับ ส่วน vanilla ก็เหมือนไอติมรสวานิลาครับ คือเป็นรสพื้นฐานบ้านๆ ถ้ามาตรฐาน ความหมายโดยในก็คือ คนสักคนหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันจืด มันไม่น่าสนใจ มันไม่แซ่บ มันธรรมดามากเลย นั่นคือ vanilla นะครับ และ C conventional คำนี้แปลว่า ตามธรรมเนียมปฏิบัติ หรือว่าประเพณีนิยมที่เขาทำทำกันมา เพราะฉะนั้นตรงข้ามกับความแปลกประหลาดนะครับ จะบอกว่าอะไรพิลึกพิลั่นเหลือเกิน ใช้คำว่า bizarre ข้อ สาม ครับ ความรู้สึกที่กลัวมากๆ หวาดกลัว ขวัญหนีดีฝ่อนะครับ แต่แทนที่เราจะบอกว่า I'm very frightened หรือว่า I'm scared for my life เราใช้คำว่าอะไรแทนได้ครับ ตัวเลือก A stoic stoic ตัวเลือก B gutsy Gutsy และตัวเลือก C terrified terrified ไม่ยากเช่นเดียวกัน หนึ่ง สอง สามคำตอบคือ C นะครับ terrified แปลว่า กลัวโคตรๆ I'm terrified ฉันกลัวมากๆนะครับ gutsy คือกล้าหาญคือกากันนะครับ ส่วน stoic คำนี้ดีนะ มันหมายถึงไม่แสดงความรู้สึก วางเฉย หน้านิ่ง มาดนิ่ง ดูเหมือนไม่ยินดียินร้าย ไม่รู้เลยว่ารู้สึกอะไรอยู่ คำนี้คือ stoic นะครับ แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ากลัวมากๆ คือ I'm terrified คำที่สี่ครับ อะไรที่มันน่าเกลียด น่ากลัว น่าตกใจ เป็นอะไรที่สยดสยองมากๆนะครับ So this is more than just ugly, it's extremely ugly or shocking. อัปลักษณ์มากๆ น่าเกลียด น่ากลัวตัวระบาดมากๆ ใช้คำว่า ตัวเลือก A ครับ exquisite exquisite ตัวเลือก B ravishing ravishing และตัวเลือก C hideous hideous จริงๆ ถ้าเกิดฟังจากอารมณ์ที่อยู่ในน้ำเสียงแล้วเนี่ย อาจจะบอกอะไรสักอย่างได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่คือคำตอบครับ hideous คำนี้คืออัปลักษณ์มาก น่าขยะแขยงมาก It's hideous ก็คือ it's very ugly ส่วน ravishing ravishing คือสวยมาก สวยบาดใจ exquisite ก็ใช่นะครับ คืองดงามเป็นอย่างยิ่ง exquisite เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าอะไรน่ากลัวเหลือเกิน น่าเกลียดมากๆ hideous ลองใช้คำนี้ดูนะครับ คำที่ห้าครับ อันนี้น่าจะเอาไว้ใช้ได้บ่อยมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่หิวเฉยๆละ ไม่ใช่แค่ hungry เฉยๆ แต่หิวมากหิวจนจะอดตายอยู่แล้ว มันคือ I'm super hungry I could eat a horse กินม้ากินช้างได้ทั้งตัวแล้ว ใช้คำว่าอะไรแทนครับ ข้อ A famished famished ข้อ B gratified gratified และข้อ C perplexed perplexed นึกออกไหมครับหนึ่งสองสามคำตอบครับ ข้อ A นั่นเองนะครับ famished แปลว่า หิวโหยครับ จะอดตายอยู่แล้ว ส่วนข้อ B gratified คือ ยินดี คือพึงพอใจ และข้อ C perplexed แปลว่า สับสนงุนงงฉงนสนเท่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือก A เป็นคำที่คุณน่าจะเอาไปใช้ได้ เวลาจะบอกว่า หิวสุดๆ I'm famished คำต่อไปครับ คำนี้หมายถึงดำเนินการต่อเดินหน้าต่อ แทนที่จะบอกว่า go on หรือ continue มีศัพท์ที่แฟนซีกว่านั้นนิดหนึ่ง ที่คนทั่วไปก็ใช้กัน เอาไปใช้ได้เพื่อนไม่ด่าว่าดัดจริตนะครับคำนี้คือคำว่า ตัวเลือก A cease Cease ตัวเลือก B ครับ proceed proceed และตัวเลือก C falter falter หนึ่งสองสามไม่ยากนะครับ proceed แปลว่าอ่ะไปต่อดำเนินการต่อ ส่วน A กับ C เนี่ยไม่ได้บอกถึงการไปต่อเลยนะครับ A คือ cease แปลว่ายุติ แปลว่าหยุด ส่วน C คือ falter แปลว่าสะดุดครับ ตะกุกตะกัก falter เพราะฉะนั้นจะบอกว่า go on หรือ continue แบบแฟนซีขึ้นนิดนึง ให้พูดว่า proceed คำต่อไปครับมันคือความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มันคือการตระหนัก การหยั่งรู้ได้ถึงอะไรต่อมีอะไรนะครับ so if you wanna say you understand but it's deeper than that you truly understand จะพูดว่าอะไรดี ใช้คำไหนดีครับ ระหว่างตัวเลือก A comprehend comprehend ตัวเลือก B fluctuate fluctuate และตัวเลือก C undermine undermine ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละคำสะกดยังไง ง่ายๆเลยครับ ดูทาง YouTube ครับ เพราะว่าซีรีส์คำนี้ดี Vocab Class เรามีสไลด์ประกอบ Podcast ด้วยนะฮะ มีตัวสะกดมีตัวอย่างประโยคให้ดูชัดเจนเลยนะครับคำตอบคือ หนึ่ง สอง สามไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง comprehend แบบในข้อสอบที่จะมี reading comprehension comprehension ก็คือคำนามของคำว่า comprehend คืออ่านแล้วคุณเข้าใจหรือเปล่าคำว่า comprehend คือเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับ ข้อ B fluctuate นี่หมายถึงผันผวนครับ ขึ้นขึ้นลงลงนั่นคือ fluctuate ส่วนข้อ C undermine มันแปลว่าบ่อนทำลาย กัดเซาะทีละน้อยนะครับ undermine เพราะฉะนั้นเข้าใจอย่างลึกซึ้งเข้าใจเป็นอย่างดีคือ comprehend คำที่ แปด ครับ มันคือความเติบโต คือความก้าวหน้า อะไรที่มันพัฒนามุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จนะครับ so if you wanna say something is growing or heading towards success เราจะใช้คำว่าอะไร ตัวเลือก A ครับคำนี้อ่านยากนิดหนึ่งนะครับ deteriorate deteriorate ตัวเลือก B ครับ thrive thrive และตัวเลือก C ครับ retrograde retrograde มีเทคนิคการทำข้อสอบนิดนึงนะครับ การเดาความหมายของศัพท์ที่ไม่รู้เนี่ย หลายๆ คนคงจะรู้ว่า suffix prefix มีประโยชน์มากๆนะครับ มาดูคำเหล่านี้ มีอยู่ สอง ตัวข้อ A ข้อ C ที่ข้อ A เนี่ย ส่วนใหญ่นะ เวลามีคำว่าดีนำหน้าเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่ดีครับ มันจะมีความหมายเป็นลบ และคำว่า retrograde ในข้อ C เนี่ยคำว่า retro เห็นไหมฮะ retro มันคืออะไรครับ มันคือย้อนยุค ย้อนอดีต กลับไป ไปข้างหลัง ไม่ได้ไปข้างหน้าแน่นอน แต่เราต้องการคำที่มีความหมายว่าไปข้างหน้า เติบโตมุ่งหน้าสู่ความเจริญ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะใช่สองคำนี้ป่ะ และนี่ก็คือคำตอบครับ thrive แปลว่าเติบโต แปลว่ารุ่งเรือง ส่วน Deteriorate แปลว่า เสื่อมโทรมชำรุดผุพังนะครับ ส่วน retrograde แปลว่า เสื่อมถอยครับ ถอยหลังเข้าคลอง กลับไปสู่สภาพเดิมๆ กลับไปสู่อะไรเดิมๆ ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่นคือ retrograde เพราะฉะนั้นตอบข้อ B ครับ thrive คำที่ เก้า นะครับ ถ้าเกิดอยากจะบอกว่าได้มานะครับ ได้มาครอบครอง ได้มาเป็นเจ้าของ หรือว่าการเข้าไปถือสิทธิ์แบบเวลาเขาซื้อกิจการกันอะไรอย่างเงี้ย Basically it means to get something or to buy something แต่อยากจะพูดให้แฟนซีขึ้นนิดนึง ไม่อยากจะใช้คำว่า get นะครับ มันดูบ้านเหลือเกิน เราใช้คำว่าอะไรครับ ข้อ A relinquish relinquish ข้อ B seize seize และข้อ C acquire acquire หนึ่งสองสามนี่คือคำตอบครับ acquire แปลว่าได้มา ซื้อมา ครอบครองก็คือ get แบบแฟนซีนั่นเองนะครับ ส่วนข้อ B ก็คือได้มาเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เหมือนกับต้องใช้กำลังนิดนึง คือเข้าไปยึด เข้าไปครอบครองอ่ะ เห็นภาพของการเข้าไปบุกนิดนึง หรือว่าการฉวยคว้ามานะครับ นั่นคือ seize แต่ relinquish อันนี้คือสละละทิ้ง ให้คนอื่นเข้าไป ยอมทิ้ง ยอมสละความเป็นเจ้าของ ก็คือตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับ relinquish the power relinquish the authority อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นได้มาครอบครองคือ acquire คำที่ สิบ ครับ หมายถึงอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่กำลังใกล้เข้ามา When something is about to happen, it's coming soon, it's approaching ใช้คำว่าอะไรครับ ข้อ A capricious capricious โหคำนี้แฟนซีมากเพื่อนด่าแน่นอนนะครับ เพราะแปลไม่ออกนะครับ ผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันครับ ข้อ B contingent contingent และข้อ C ครับ forthcoming forthcoming อันนี้ง่ายเนอะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ prefix suffix ต่างๆ มันช่วยเรา forth ก็แปลว่าข้างหน้า coming กำลังมา อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าและกำลังเข้ามาเนี่ยก็คือ it's coming soon it's approaching นะครับ ตอบข้อ C ครับ forthcoming ส่วน contingent มันแปลว่า ไม่แน่ใจว่าจะเกิดหรือเปล่า ต้องดูปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วยนะครับ contingent คือความไม่แน่นอน capricious ก็เหมือนกัน คำนี้ก็คือมีแนวโน้มว่าน่าจะเปลี่ยนแปลง capricious นะครับ ตอบข้อ สี่ ครับ forthcoming ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ใกล้ครบโหลแล้วนะครับ คำนี้หมายถึงว่าสกปรก โสโครก เป็นอะไรที่โสมมมากเวอร์นะครับ This is extremely dirty or Containing sexually offensive materials คล้ายกับภาษาไทยเลย บางครั้งคำว่าสกปรกเนี่ยมันจะมาคู่กับอะไรครับ ลามก A dirty magazine, a dirty movie ถ้าพูดอย่างนี้ก็หมายถึงว่ามันต้องมีฉากโป๊เปลือย กิจกรรมเข้าจังหวะกันแน่นอน อย่างโจ๋งครึ่มนะครับ คล้ายๆกัน แต่แต่ไม่อยากจะใช้คำว่า dirty อะครับ dirty มันดูธรรมดาไป up level ขึ้นมาอีกนิดนึงใช้คำว่าอะไรดีครับ ระหว่างตัวเลือก A filthy filthy ตัวเลือก B immaculate immaculate หรือตัวเลือก C ครับ fastidious fastidious คำไหนที่แปลว่าสกปรกสุดๆครับหนึ่ง สองสามตอบข้อ A นะครับ filthy คือสกปรกมากๆ มีความโสโครกโสมมนะครับ ส่วนตัวเลือก B immaculate ตรงข้ามเลยครับ คือบริสุทธิ์ผ่องใส ปราศจากมลทินใด ๆ ทั้งปวง และตัวเลือก C ครับ fastidious ไม่เกี่ยวกับความสกปรกหรือสะอาดเลยนะครับ มันแปลว่าพิถีพิถันหรือว่าจุกจิกนะครับ fastidious ตัวนี้ดูไฮโซมากนะครับ เอาไปใช้เพื่อนน่าจะด่าแน่นอนนะครับอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยรู้จักคำว่า filthy เอาไว้ใช้แทน very dirty นะครับ filthy แล้วก็สุดท้ายครับคำที่ สิบสอง คำนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่เราต้องการคำนี้จริงๆอ่ะมันคือของบางอย่างที่เรารู้ว่ามันไม่ได้หายไปไหนหรอก ไม่ได้ถูกใครเอาไปด้วย ไม่ได้ถูกขโมยไปด้วย แต่อยู่ไหนไม่รู้อะเคยเป็นไหมของที่แบบเรารู้ว่าไม่หายมันอยู่ในบ้านนี้แน่นอน แต่ว่าอยู่ไหนกูไม่รู้ นั่นแหละครับ So basically it means you lose something temporarily by forgetting where you have put it. มันก็เหมือนกับ is lost คือหายอะแต่ว่ามันเรารู้ว่าหายชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ต้องโผล่กลับเข้ามาในชีวิตเราแน่นอน คือเดี๋ยวก็เจอ แต่ตอนนี้มันหายเพราะว่าเราจำไม่ได้ว่าเราเอามันไปไว้ไหนนะครับคำนี้คือคำว่าอะไรครับ ตัวเลือก A displace ตัวเลือก B misplace หรือตัวเลือก C replace A B หรือว่า C ครับหนึ่งสองสาม misplace คำนี้แปลว่า หาไม่เจอเพราะว่าไม่รู้เอาไปไว้ไหนครับ คือเอาไปไว้ผิดที่ผิดทางของมันเนี่ย ปกติมันควรจะอยู่ตรงนี้ แล้วใครเอาไปไว้ที่ไหนวะ หรือว่าเราเผลอเอาไปวางไว้ที่ไหนวะ มันเลยหายเพราะว่าเราหาไม่เจอนะครับ นั่นคือ misplace it's been misplaced แต่ถ้าเกิดบอกว่า displace คำนี้แปลว่า ไล่ หรือว่าบังคับให้ใคร หรืออะไรออกไปจากที่เดิมของเขาอะที่ที่เขาเคยอยู่ นั่นคือ displace แต่ถ้า replace คำนี้แปลว่าแทนที่ครับทำหน้าที่แทนหามาทดแทนนั่นคือ replace เช่นสมมุติเราทำของเพื่อนหายใช่ไหมครับ เราอาจจะบอกว่า I'll replace it ก็คือเดี๋ยวซื้อมาใช้ให้นั่นเอง แต่คำที่เราต้องการในข้อนี้นะครับ คือคำว่า misplace หาไม่เจอ เพราะไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนนะครับ และทั้งหมดนั่นก็คือ สิบสอง คำที่ฟังดูไม่ธรรมดา แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงกับโดนเพื่อนด่าว่าดัดจริตแน่นอนนะครับ เอาไปลองใช้กันดูครับ สรุปศัพท์ในวันนี้นะครับ a bit fancier words that you can actually use คำแรก quid pro quo สิ่งแลกเปลี่ยนครับ quid pro quo bizarre แปลกประหลาด bizarre terrified กลัวมากๆ terrified hideous น่าเกลียดมาก hideous famished หิวมากๆ famished proceed ไปต่อเดินหน้า proceed comprehend เข้าใจ comprehend thrive เจริญ รุ่ง เติบโต thrive acquire ได้มา ซื้อมา acquire forthcoming กำลังจะเกิดขึ้น forthcoming filthy สกปรกมาก filthy misplace ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหน misplace และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือช่องทางที่คุณสามารถติดตามฟังรายการของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ Apple Podcast Google Podcast Spotify Podbean SoundCloud YouTube และ Joox ครับ ฝากไลค์ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ฝาก sub กันด้วยนะครับคำนี้ดีวันละโหลครับ สิบสอง คำศัพท์รับไปเลยรายวันจันทร์ถึงศุกร์ดูวิดีโอประกอบกันได้ด้วยทาง YouTube นะครับ ใครยังไม่ได้กดซับ The Standard YouTube Channel ฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลาสของเรานะครับ ส่วนอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ออกแบบไว้สำหรับคนที่นอนไม่ค่อยจะหลับ เราก็จะชวนท่องศัพท์กันจนสลบครับ พบกันทุกๆสุดสัปดาห์นะครับ กับคำนี้ดี Sleepy เอ เอส เอ็ม อาร์ ฝึกภาษาอังกฤษกันบนเตียงครับ ใครอยากจะหลับง่ายขึ้น อยากจะได้ศัพท์ด้วย มาครับ นอนไม่หลับท่องศัพท์กัน ท่องศัพท์จนหลับไปที่นี่ The Standard Podcast นะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.